บทอาขยาน ไก่แจ้ ของ หม่อมเจ้าประภากร ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแส้กระฉันเสียง โก่งคอเรื่อยร้องสองสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้มันนึก ถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ย